คุณฟรีวิวถามว่าถ้าเกิดผมภาษาอังกฤษแย่มาก แล้วผมอยากเข้าวิศวะคอมจะเป็นอะไรหรือเปล่าครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่แค่วิศวะคอม แต่ว่าถ้าเกิดคนที่อ่อนภาษาเนี่ย in general จะเสียเปรียบอยู่แล้ว เพราะเรื่องของแหล่งความรู้ที่เราจะสามารถไปขวนขวายหาเพิ่มได้ ทั้งอยากรู้เพิ่ม ทั้งอยากเข้าใจลึกขึ้น หรือว่าไปเรียนแล้วไม่เข้าใจแล้วอยากที่จะหาความรู้เองเนี่ยก็คือว่าแหล่งมันก็จะน้อยลงเยอะมาก เนาะถ้าเกิดรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยนอกจากว่าจะดูวิดีโอ YouTube ภาษาอังกฤษได้แล้ว ก็จะหาบทความภาษาอังกฤษอ่านได้ หรือไปหาตามฟอรัมภาษาอังกฤษเช่น Reddit เช่น Quora Stack Overflow หรือตระกูล Overflow ต่างๆ ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตที่เป็นฟอรัมที่เราไปตั้งคำถามได้เนี่ย โลกของเราก็จะเปิดขึ้นกว้างขึ้นเยอะมาก เอาเรื่องวิศวะคอมก่อนว่าอ่อนภาษาอังกฤษเรียนวิศวะคอมได้ไหมเรียนได้ อ่อนภาษาอังกฤษก็เรียนได้ทุกอย่างแหละยกเว้นอาจจะไปเรียนอักษรเอกอังกฤษไม่ได้ <laughs> ถ้าเกิดอ่อนภาษาอังกฤษ เนาะแต่ว่าก็จะเสียเปรียบอยู่แล้วคำแนะนำก็แล้วกันเนาะผมว่าค่อยๆ improve ไป มันไม่ใช่ทักษะที่คอขาดบาดตายหรอก คือมันก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ภาษาอังกฤษแล้วคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้ คุณจะไปทำงานแบบนี้ไม่ได้ คุณจะเรียนไม่จบบางที่อาจจะไปสมัครงานไม่ได้อะไรเงี้ยแต่คุณคงไม่ตายหรอก ถูกปะคุณก็ใช้ภาษาไทยไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้คือมันมีช่องทางเอาตัวรอดแหละ แต่ว่าผมคิดว่าคนที่ได้ภาษาจะ ได้เปรียบกว่าเยอะมาก ค่อยๆ improve ไป เพราะว่าผมพูดบ่อยมากว่าเรื่องของทักษะทุกอย่างเนี่ย มันคือเน้นที่ชั่วโมงบิน คือมันไม่ใช่อะไรที่เราลุกขึ้นมาบอกฉันอยากเก่งภาษาอังกฤษ แล้ว2 อาทิตย์กูเก่งเลยอะไรเงี้ยมันคงมีคนทำได้แหละคงน้อยมาก อย่าไปคาดหวังกับตัวเองว่า เอ้ยทำไมกูเก่งไม่เร็วเลย หรือว่าถ้าเกิดว่ากูต้องลงทุนเยอะ กูต้องเสียเวลาเยอะ กูต้องอะไรแบบนี้ แล้วเสียกำลังใจแล้วกู ไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ยผมว่าค่อยๆทำไป ตอนแรกเนี่ยก็เริ่มจากของที่สนใจเสร็จแล้วค่อยๆหาความรู้ไปว่าเอ้ยฉันสนใจความรู้เรื่องนี้สมมติว่ามาเรียนวิศวะคอมเพราะว่าชอบเขียนโปรแกรมเงี้ยเราก็อาจจะเริ่มจาก หาความรู้เชิง programming หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราสนใจเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่ามันจะมีคำศัพท์บางคำที่เรารู้อยู่แล้ว หรือว่าเรื่องบางเรื่องที่เราเข้าใจอยู่แล้ว แค่เราต้อง move มาเป็นภาษาอังกฤษ คือเราจะงงภาษาพร้อมกับงงเนื้อหาพร้อมกันไม่ได้ เพราะงั้นถ้าเกิดว่ามีบางเรื่องที่เราสนใจที่เรารู้เรื่องอยู่แล้วเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนมาเป็นภาษาอังกฤษได้โดยที่เราไม่งงเนื้อหา ก็เอาตรงนั้นแหละมาช่วย improve ภาษาอังกฤษของตัวเองไปเรื่อยๆ เน้นชั่วโมงบิน เนาะเลยเนี่ยดูอนิเมะซับอังกฤษ พากย์อังกฤษ อ่านการ์ตูนเป็นภาษาอังกฤษแทนเป็นภาษาไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยเล่นเกมเป็นภาษาอังกฤษอะไรมันมีช่องทางอยู่เยอะมาก อันนี้ออกทะเลมาเยอะมากว่านั่นแหละถ้าเกิดผมอังกฤษแย่มากแล้วอยากเข้าวิศวะคอมจะเป็นไรไหมครับไม่เป็นไรหรอกครับภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่เรื่องของคอขาดบาดตายแต่ว่าเป็นเรื่องของ ถ้าเกิดเหมือนกับตอนไปสมัครงานเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็น big plus คือมันไม่ใช่ว่าถ้าเกิดว่าคุณขาดคุณสมบัติข้อนี้ไปแล้วเขาจะไม่เรียกคุณสัมภาษณ์นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีคุณสมบัติข้อนี้คือคุณจะแซงไปอยู่หัวแถวเลยแบบเฮ้ยเฮ้ยคนนี้ เขาได้ skill นี้ว่ะที่แบบไอ้ที่มีคนยื่นใบสมัครมา100 คนแม่งมีไอ้คนมี skill นี้แค่2คนว่ะ คุณก็จะถูกเลื่อนขึ้นไปอยู่ที่หัวแถว คุณคือหัวแถวแล้วใช่ อันนี้ผมยังไม่ได้ดูเลยอีสงครามส่งด่วนเนี่ยดูหนังซีรีส์ที่มีซับไทยช่วยได้เยอะหรือกลับกัน นะผมเห็นบางคนเหมือนกันก็คือว่าดู หนังหรือว่าดูซีรีส์ไทยแต่เป็นซับภาษาอังกฤษอ่านซับไปด้วยแล้วมันก็จะเข้าใจบอกอ๋อคือตัวละครแม่งพูดไทยความหมายแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าจะเอาความหมายแบบเดียวกันเนี่ยภาษาอังกฤษต้องเขียนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยดูกลับกันได้ทั้งสองด้านเลยหรือว่าจะดูซีรีส์ฝรั่งภาษาอังกฤษที่ฝรั่งพูดเป็นภาษาอังกฤษแต่เราก็อ่านซับไทยอ๋อ คือมันจะได้ skill ฝึกคนละแบบกัน เนาะถ้าเกิดว่าไปดูซีรีส์ฝรั่งและซับไทยเนี่ยเราก็จะได้เรื่องของ listening ภาษาพูดที่อาจจะไม่มีในห้องเรียน เนาะแต่ว่ากลับกันถ้าเกิดดูซีรีส์ไทยซับอังกฤษเนี่ยเราก็จะได้เรื่องของ reading ได้เรื่องของ writing ได้เรื่องอะไรแบบนี้ซึ่งผมมองว่าสำคัญกว่า การฟังกับการพูด นะครับ